เย้ สวัสดีค่ะ Fly by Fern ค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมาบอกข่าวดีค่ะทุกคน ซึ่งเฟิร์นได้ไปช้อปปิ้งที่ไอคอนสยามมานะคะ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะไปซื้อ Estee Lauder เลย พูดเลยว่าถ้าเป็นวิดีโอที่ผ่านมาที่เฟิร์นห่อเสื้อผ้าทั้งซาร่า เออ แค่ซาร่าสิ ชีอินอะไรนั้นมันออนไลน์ โอเค คืออันนั้นนะคะ คือก็เหมือนไปเดินแบบว่าช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ดูแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไร คอลเลกชันผ้าอะไรต่างๆด้วย เพราะว่าเฟิร์นชอบแบบบ้าแฟชั่นนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ คือ แล้วไปสะดุดตาค่ะทุกคน ทั้งๆที่ คือ คือยังไงอ่ะ มันสะดุดตาอะไรรู้ปะ สะดุดตาน้องคนนี้ น่ารักไหมทุกคน น่ารักมาก นี่คือเป็นหมอนผ้าห่มนะคะ ที่ทาง Estee Lauder มอบให้ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งเฟิร์นไม่แน่ใจนะคะว่าจะมีถึงเมื่อไหร่ ใครสนใจลองติดตามในเพจ Facebook ของ ไอคอนสยาม ช็อป Estee Lauder ได้เลยนะคะ แล้วพี่ เอส เอ ก็แบบน่ารักมาก คืออันนี้เฟิร์นซักอะไรเรียบร้อยแล้วจะไม่เห็นตอนแบบว่าแกะซองแน่นอนนะคะ เดี๋ยวค่อยแกะให้ดูนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเป็นเรื่องของ nightrepair นะ คืออันนี้จะเป็นตัวที่ เฟิร์นซื้อ test เพราะว่าเฟิร์นกลัวแพ้ คือเพราะเพื่อนนะคะ ทุกคนที่เป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยเขาก็เหมือนประมาณว่าแพ้บ้างไม่แพ้บ้างบางคน ตอบรับดีมากก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นเราลองซื้อ tester มาจากเพื่อนลองใช้ ซึ่งรู้สึกว่าปลื้มมากนะ คือปกติแล้วอะ ใครที่ดูคลิปก่อนๆหรือแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นเพิ่งไปธันวามาเองนะธันวาปีที่แล้วก่อนที่มันจะมีโควิดอะค่ะทุกคน ซึ่งถ้าในคลิปนั้นที่เดินกินญี่ปุ่นอะทุกคนลองสังเกตเลยว่าหน้าเฟิร์นเป็นผดเป็นผื่นเต็มเลย เพราะเฟิร์นบอกแล้วว่าตอนที่เฟิร์นอยู่ปักกิ่งอยู่จีนหรือว่าบินตลอดระยะเวลาสองปีมาเนี่ยหน้าเฟิร์นไม่แข็งแรง หน้าเฟิร์นแบบ คือเป็นผดผื่นสิวอะเยอะมาก คือไม่แต่งหน้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอพอ โควิดปุ๊บเราอยู่บ้านแล้วสกินแคร์ทั้งหลายเฟิร์นไม่ได้เอากลับมาทุกตัว ดังนั้นสกินแคร์ทุกตัวที่คือเฟิร์นจะมารีวิวไม่ได้ว่าแบบว่าเอ่อ favorite แบบว่าชอบแบบว่าในปี สองพันยี่สิบ คืออะไร <laughs> ซึ่ง อยู่จีนหมดเลยจ้า นะคะ ก็เลยเป็นการฟื้นฟูบำรุงผิว แล้วก็ ตอนนี้ปกติคือใช้แค่ลูมิสปาแล้วก็ จี เอส Spa เท่านั้นนะคะ ครีมบำรุงก็ เอ่อไม่ได้ใช้อะไรมาก เพราะว่าตัวนั้นมันเหมือนเป็นทรีทเมนต์มาร์กหน้าเข้มข้นอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ
ไม่ค่อยได้แต่งหน้า เพิ่งจะกลับมา
แต่งหน้า อันนี้ก็คือยิ่งเจอแดดทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าอันนี้คือมันจะเห็นหน้าสด เพราะ แอร์สายการบินกาตาร์เขาก็นะคะ <laughs> เวลาสัมภาษณ์ ไม่มีไฟในฮอลนะคะ สีส้มไม่มีจ้า สัมภาษณ์กันแสงสดๆเลยจ้านะคะ ก็จะให้เห็นเลยว่าเออผิวก็คือดีขึ้นนะ ก็คือมันก็
ยังจะมีแต่แต่ถามว่า
อ่ามันมันชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำขึ้น
แล้วก็หลังจากที่ได้ลอง
ตัวนี้แล้วเดินไปเดินมาเห็นช็อปเอ้ยแถมน้องตัวนี้ด้วยก็เลยเข้าไปถามพี่ เอส เอ นะคะว่า ต้องซื้อราคาเท่าไหร่อะไรยังไง ซึ่งมันตอบโจทย์เฟิร์นตรงที่เป็นตัว Estee Lauder Night Repair เลย
นะคะ ก็เลยจัดมาจ้า
มาดูกันเลย
พี่เขาบอกว่า
ซื้อ ห้าสิบมิลลิลิตร ขึ้นไป ห้าสิบ หรือ ร้อย เอ้ย เจ็ดสิบห้า
สิมีเจ็ดมี ห้าสิบมิลลิลิตร กับ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ราคาก็
ต่างกันพันกว่าบาทนะคะ ซึ่งทุกคน
นี่ใช่ไหม
ก็ จริงๆแล้วมันราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะคะ เขาเป็นโปรโมชั่นพอดี เฟิร์นน่าจะเสียแค่สามร้อยเอ้ย สามพันสองร้อย กว่าบาท ขอโทษทีจำไม่ได้ละ อันนี้เป็นขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร
เฟิร์นก็เลยแบบว่าชั่งใจ ก็เลยแบบว่า ห้าสิบ ละกัน นี่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็จะเป็นขวดหัวปั๊ม เราปั๊มมาแค่หยดเดียวแค่เนี้ย ปล่อยลง ก็โอเคแล้ว เนาะ ก็
คือเนื้อนาง
จะแบบ ซึมไปเลย ใช้ได้ทั้ง day ทั้ง night นะคะ เฟิร์นนึกว่า
ใช้ได้แค่ night อย่าง
เดียวพี่เขาบอกว่าใช้ทั้ง day ทั้ง night ได้เลย เนาะ ก็ ค่ะ ใช้นะคะ ตอนนี้ใช้แค่นี้ สปาหน้าเสร็จก็ใช้แค่นี้ทั้ง day ทั้ง night แล้วก็ถ้าจะออกบ้าน
อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ครีมกันแดด แล้วก็ตบแค่แป้งก็คือช่วงนี้เฟิร์นก็จะไม่ใช้รองพื้นแล้วเนาะ แล้วพี่ เอส เอ น่ารักมากรู้ป้าแถมอะไรมาให้เยอะแยะเลยอะทุกคน
เยอะมาก ทุกคนต้องไปตามนะ
สาขาไอคอนสยาม ทุกคนคะเฟิร์นได้ไอตัว test Advanced Night Repair เล็กๆแบบเนี้ย หมาอย่าแกล้งฉันสิ
นะคะ ได้สาม
กล่อง สามตัว test นะ แล้ว นี่เขาแถม micro essence ให้ไปลองอีก ตัวนี้เขาก็บอกว่าเด็ดนะคะ คือ
ใช้ nightrepair ก่อน หลังจากนั้น
ใช้ essence นะ essence เป็นยังไง
อารมณ์เป็นน้ำตกแบบนี้ นี่ น่ารักมาก ก็
แน่นอนค่ะ ไปตามที่สาขาไอคอนสยาม เฟิร์นไม่รู้ว่าสาขาอื่นเป็นยังไง แต่ก็แบบถ้าเป็นภาษาเหนือแปลว่าไม่แล้วใจนะคะ ก็คือลองไปเดินในเอ่อ อะไรนะเซโฟล่า ซึ่ง ไม่มีของแถมแบบนี้ ไม่มีของแถมแบบนี้ แล้ว แล้วอะไรทุกคน ราคาเต็มด้วย สี่พันเจ็ดร้อย บาทจุใจตรงนี้มันได้
มัน
หมอนผ้าห่มกลับมาทุกคน เรามาแกะพร้อมกันเลย อันนี้เฟิร์นซักเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยัดน้องเข้าไปใหม่นะคะ ก่อนจะมาถ่าย แล้วคือแบบว่าตลกตรงที่ว่า <laughs> คือน้องแบบมีช่องให้ใส่แค่นี้ เรียกว่ายัดเธอขาพับไม่ได้นะ นี่
แต่คือทั้งนี้ทั้งนั้นคือ น่ารักเวลาไปออกไปบง
ไปบินอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาอันเนี้ยไปพกไปเป็นหมอนเป็นผ้า
ห่มในครูบังได้เลย นะคะ
นี่ทุกคน นิ่มมาก ผืนใหญ่ด้วยนะเนี่ย นิ่มมาก นิ่มมาก นิ่ม ก็จะมีด้ายเล็ดลอดออกมานะคะ ค่อยไปตัด ก็คือโดยรวมแล้วอุ่น
นิ่ม สบาย
แล้วเขาจะเขียนคำว่า Good night แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น Sweet Dream ปะ โอ้ยน่ารักอ่ะ เก๋กูดนะคะ เห็นไหม
ว่าควรไปตำนะคะ
และใครที่
ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้อีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้เฟิร์นเลยนะคะ
จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้อีกค่ะทุกคน นี่
ใครอยากได้นี่ไปตำนะ ไปตำนะ เฟิร์นว่าคุ้มคุ้มมากๆ
คุ้มมากๆจริงๆ และพี่ เอส เอ น่ารักจริงๆนะคะ คือของแถมจุใจ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ